สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกคนค่ะมื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ เอาสวนยางอายุสองปีสองปีสองเดือนละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดือนกันยาเนาะถ้าเดือนสิงหาเราก็จะได้หนึ่งเดือนนะคะ จะเข้าสองเดือนแล้วหนึ่งปีสองไอ้สองปีสองเดือนนะคะ เรื่องที่เราจะมานำเสนอมาแนะนำพี่น้องชาวรั้วชาวสวนของเฮามื้อนี้คือเฮาจะเอาอันปัญหานะคะ ปัญหาของการมีพื้นที่ มีพื้นที่ที่เฮ็ดไร่แต่ว่าฉ่ำน้ำมีน้ำหลายเบิ่งสังเกตเด้อค่ะ อันนี้คือน้ำที่แช่อยู่ในสวนยางของเฮาต้นยางของเฮาตรงนี้มองนี้เป็นมองที่มีน้ำขังค่ะ บริเวณนี้ที่บ่มีป่ามันนี่เด้อค่ะ ทุกท่านจะเห็นต้นยางที่ที่ต้นบ่สูงปลาปลายนะคะ เป็นพื้นที่ที่น้ำขัง พื้นที่น้ำขัง ขังหน่อยขังหลาย เบิ่งเอาค่ะโฮงเปิ้งเปิ้งพูนละค่ะโฮงเปิ้งเปิ้งเลยนะคะ ตรงนี้ก็โฮงสองข้างโฮงหมดทุกหม่องค่ะ เป็นพื้นที่ฉ่ำน้ำค่ะ ทุกท่าน แต่ต้นยางของเฮาก็ยังเจริญเติบโตได้อาจจะยังบ่ดีแต่ก็ถือว่าได้นะคะ ยังบ่ดีแต่ถือว่าได้ เอามาเป็นแนวทางให้พี่น้องชาวรั้วชาวสวนที่เพิ่นมีสวนยางที่มีน้ำขังในพื้นที่ วิธีทำของเฮาคือ เอาข้าวมาปลูกค่ะข้าวที่เอามาปลูกคือข้าวไร่เด้ค่ะ ข้าวไร่พันธุ์ข้าวที่อันปลูกอายุสั้นอายุสั้นกว่าข้าวกลางอยู่นาเฮานะคะ เป็นข้าวไร่ที่เฮาเอิ้นนะคะ ไอพื้นที่ตรงที่อันเป็นร่องยางนี่ที่เห็นเนี่ยเฮาบ่ได้ปลูกข้าวเข้ามาเด้ค่ะ ตรงนี้เฮาบ่ได้ปลูกข้าวเข้ามาแต่เฮาเอาดินขึ้นมาเนินนิดนึงนะคะ แต่ก็บ่ได้ถึงกับว่าเยอะหรอกค่ะ สังเกตเบิ่งสิบ่มีน้ำขังเนาะอยู่เทิงเนินนี่เห็นบ่ค่ะ จะบ่มีน้ำขังจะต่างจากตรงที่อยู่เขาค่ะ ขังเพียบเลย เต็มนะคะ เต็มค่ะ เต็มเลยนะคะขังแต่ก็บ่ถึงกับเท่ากับอยู่ทุ่งนาของเฮาเบิ่งเด้อค่ะน้ำขังค่ะ น้ำขัง เบิ่งค่ะ เป็นพื้นที่น้ำขังค่ะ ขังหน่อยขังหลายเบิ่งเลยค่ะ แล้วก็นั่นค่ะ ขังเต็มที่เลยค่ะ เฮาเอามาปลูกไว้ในสวนยางค่ะข้าวไร่ เป็นหยังเฮาเอามาแนะนำสำหรับพี่น้องที่ ปลูกอัน ปลูกยาง แล้วมีพื้นที่มีน้ำขังอยู่ใน ในพื้นที่สวนยางแล้วเฮ็ดให้ต้นยาง เจริญเติบโตได้บ่ดี นะคะ พี่น้องท่านใดมาเบิ่งของมีกินมีใช้ค่ะ นี่คือต้นยางที่อายุสองปี สองปีหนึ่งเดือนกว่าๆหนึ่งเดือนกว่าๆเลยอาจจะใกล้จะเข้า สองเดือนแล้วล่ะเอ้ยบ่แม่นหนึ่งปี หนึ่งเดือนกว่าๆได้สองปีค่ะขอแก้ไขด้วยค่ะ สองปี เกือบสองเดือนนะคะสองปีเกือบสองเดือนแล้วแต่ปลูกในพื้นที่น้ำขังค่ะ เขาปลูกมันบ่ได้เพราะว่าปลูกมันแล้วเฮ็ดให้เน่าค่ะ แล้งนะได้อยู่แต่พอจะเอาหัวเอาผลผลิต มันก็เน่านะคะต้นยางเฮาก็นี่แหละค่ะ ถือว่าใส่ได้เลย หากพี่น้องท่านใดที่ มีปัญหาคือพื้นที่สวนยางน้ำขัง ปลูกยางใหม่ๆแล้วมันบ่เจริญเติบโต เฮาลองเอาข้าวไร่ไปพินิจพิจารณาด้วยค่ะ ถ้าเฮาเอาข้าวไร่ไปปลูกมันดีตรงใดข้าวนี่ใส่ ใส่น้ำหลายหลายเด้ค่ะแล้วเฮาก็ปลูกในช่วงหน้าฝนเนาะ เบิ่งค่ะน้ำขังมา น้ำขังในป่าเขาเลยเด้ค่ะนี่ แฉะอยู่เบิด ไอช่วงฝนนี่ มันขังอยู่ช่วงใดมันจะเริ่มขังคือเดือนมิถุนายนค่ะ เริ่มน้ำขังเนี่ยบริเวณตรงนี้ เดือนมิถุนายนคือเริ่มจะขังละ นะคะเริ่ม น้ำบ่บ่แห้งจักเทือ เราก็เฮ็ดให้ต้นยางของเฮาเจริญเติบโตซา มีกินมีใส่เลยเอาเขาไร่มาใส่เห็นบ่ต้นยางปีแรกมีกินมีใส่บ่ได้ปลูก อันพืชแซมในสวนยางเลยเด้อค่ะ ปลูกเฉพาะต้นยางแต่ต้นยางของเฮาบ่เจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควรเพราะว่ามีน้ำขังในพื้นที่นะคะ มีน้ำขังในพื้นที่ พอมีน้ำขังการเจริญเติบโตของต้นยางมันก็ยากค่ะหญ้านี่รกโพดเป็นพวกหญ้า รกคักนะคะ เขามาเฮ็ดก็เฮ็ดยากเพราะว่ามันมีน้ำขังเนาะ แล้วต้นยางของเฮาตายหลายค่ะพุ่นได้ปลูกแซม นะคะเห็นบ่คะปลูกแซม ต้นที่รอดกะต้นบ่ใหญ่นะคะใหญ่ซ่าคือนั่นคือปีแรกค่ะพอปีที่สองมาเริ่มเข้าปีที่สอง ที่ปลูกได้ปีหนึ่งปีนี่มีกินมีใส่บ่ปลูกหยังใส่เลย มีตั้งแต่หญ้ารกอย่างเดียวนะคะ ต้นยางบ่เจริญเติบโตเพราะเขาปีสองปีปีที่สองมาปีกายเนี่ยมีกินมีใส่เอาเขาไรมาลงเลยค่ะในพื้นที่ตรงนี้แหละ นะเขาเนี่ย กินน้ำหลายค่ะทุกท่าน อยู่ในช่วงแทนที่มันจะแช่ ตลอดเลยเนี่ย แต่ถ้าเราเอาข้าวมาใส่ ข้าวมันกินน้ำหลายมันจะดูดซับเอาน้ำมาใส่ในต้นข้าวหลายค่ะแล้วปล่อยให้ต้นยางของเฮาแห้ง กลายเป็นว่าต้นยางของเฮาได้รับน้ำพอดีเลยค่ะซุ่มๆนะแต่น้ำถูกมาดึงมาใส่ในต้นข้าวเลยนะคะก็จะเฮ็ดให้ต้นยางของเฮาเจริญเติบโตได้ดีต้นยางของมีกินมีใส่เริ่มที่จะฟื้นโตขึ้นค่ะ จากที่เหลืองๆจากที่อ่าส้มๆที่ อันน้ำมันแฉะเนาะน้ำมันขังเนาะ นะพอมีกินมีใส่เอาข้าวไร่มาปลูก กลายเป็นว่าช่วยให้ต้นยาง บ่มีน้ำ ช่วยให้ต้นยางนี่เจริญเติบโตดีขึ้นเพราะว่าต้นเขาเนี่ย เอาน้ำไปใส่หลายกว่าดูดน้ำเข้าไปใส่ซอยต้นยางกินน้ำเว้าง่ายๆนะคะเฮ็ดให้พื้นที่ตรงนี้ ต้นยางเฮาก็สามารถเจริญเติบโตขึ้นได้ภายในเวลา ปีกว่าๆที่ต้นยางของมีกินมีใส่ ได้เจริญเติบโตอาจจะบ่เต็มที่แต่ก็ดีกว่าบ่ปลูกข้าวไร่ไว้ค่ะ ตรงนี้นี่ถ้าเป็นนาแล้งดินแข็งคัก แต่ถ้าเป็นนาฝนนี่ฉ่ำน้ำหมด หมดอยู่หันช่วงที่มันจะฉ่ำน้ำมากที่สุดก็คือมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาค่ะ ถึงเดือนตุลาคมน้ำยังขังอยู่นี่ห้าเดือนเต็มๆนะคะ ก็เลยต้องหาวิธีค่ะมีกินมีใส่เลยไปได้พันธุ์ข้าวไร่มามาปลูก แก้ปัญหาพวกนี้ได้ดีนะคะ หากท่านใดนะคะสงสัย อยากฮู้นะคะวิธีหรือฝากข้อความไว้ใต้คลิปของเฮานะคะ ท่านใดที่ เบิ่งแล้วมีกินมีใส่อาจจะนำเสนอได้บ่ได้บ่ดีเนาะอยากถามอยากฮู้เอามา ถามในเม่นเด้อค่ะ วิธีแก้ปัญหาน้ำขังในสวนยางนี่เห็นบ่ค่ะ เนี่ยถ้าเฮาปล่อยไว้นี่จะเป็นแบบนี้นี่ขังแบบนี้เลยล่ะค่ะ เฮาก็เลยต้องเอาข้าวไร่มาช่วย ต้นมันของเฮาเหลืองเออเฮอละค่ะนั่นเห็นบ่กำลังจะเน่าแล้วเด้นั่นนะ เฮาเอาพวกปลูกพืชมาเอาพืชมาปลูกแซมเลือกพืชนะคะที่มาปลูกแซมให้ซอยดูดซับน้ำออกจากต้นยางของเฮาซอยต้นยางเฮากินน้ำให้เยอะๆในช่วงหน้าฝนอีกจังน้อยนี่ข้าวของเฮาก็จะเกี่ยวไปในช่วงที่มันจะแล้งมันก็บ่มาเบียดบังกับต้นยางของเฮาแล้วนะคะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับมีกินมีใส่นะคะให้กับช่องของเฮานะคะฝากคอมเมนต์ไว้เพื่อว่าเฮาจะได้มาตอบคำถามทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปร่ำๆรวยๆกันสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ